กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคถัคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแนวทางหวยฮหาหนอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติ และ VIP วดประจำวันที่19พฤศจิกายนต์2,566เลขเด่นวันนี้1,5ตัวเจาะ1,2 1,5 สองสองสองสามสองสี่สามสี <h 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 ่สามห้า สามหกสี่ห้าและห้าสองชุดสามตัวสองสี่ห้าสองสอง,สองห้าสี่ สองสามสองสองสี่และสองสามหกเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และแกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็กด,ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ